มาดูพริกสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาดูพริกสวยๆค่ะ พริกดกเต็มต้นเลยค่ะ พริกสดๆของเจ๊ลิลลี่ค่ะ ต้นไม้มงคลค่ะ ต้น พญานาคราชค่ะ พญานาคราชนะคะ ต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์ค่ะ ลูกพันธุ์กำลังชำค่ะ กำลังปักชำลูกพันธุ์นะคะ อันนี้ กวัก กวักเงินมรกต ค่ะ กวักเงินมรกตนะคะ โอ้ย น้ำเงิน อันนี้ว่าน ว่านมหานิยม ว่านมหานิยมชมชอบ จะออกดอก ตอนนี้ยังไม่มีดอก ว่านมหานิยม ว่านเมตตามหานิยม ต้นเงิน ต้นใบเงิน ต้นใบเงินกำลังสวย โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนมาจากอุดร มาจากบ้านดุงค่ะ ปนโป๊ยเซียน อ่า เศรษฐีพันล้านค่ะ เจ๊เศรษฐีพันล้าน อันนี้ต้นอะไรนะ เทียนมหาลาภ ต้นเทียนมหาลาภ ดอกของต้นเงิน ใบเงิน อันนี้ ต้น ต้นว่าน ต้นว่านชัยมงคล ว่านมหาจักรพรรดิ ว่านชัยมงคล หัวว่าน หัว หัวว่านขึ้นโลงขึ้นศาล ชนะ ว่านชัยมงคล เป็นว่านมงคลอีก ว่านมงคลอีกชนิดหนึ่ง ว่านชัยมงคล ว่านชัยมงคลว่างเห็นความชัยชนะ ขึ้นลงขึ้นศาลชนะความ ชะงัดนักแล อันนี้ลูกของเขา ลูกเต็มเลยอ่ะ ออกลูกเต็มเลย นางสาวสะระแหน่ หอมชื่นใจนางสาวสะระแหน่ หอมชื่นใจ นางสาว มะเขือเทศ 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 ดอกเงินกำลังออกดอกสวย สวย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  ต้นดอกเงิน ต้นใบเงิน ต้นใบทองยังไม่ออกดอก ไผ่ ไผ่กิมจู ไผ่หวานนะคะ กำลังเพาะ กำลังเพาะเลี้ยงบันไดเศรษฐี นางกวัก มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม บ้านนางกวัก บ๊ายบาย